นี่ครับทุกคนได้มาแล้วข้าวเหนียวทุเรียน เอ่ออันนี้เป็นไอติมไอติมพูดผิดไอติมทุเรียนร้านดังนะผมที่ ตลาดมีนบุรีนะครับมา เรามากินกัน ละลายก่อน นี่ ร้านอยู่ด้านหลังบ่าวนิพนธ์เนี่ยคนอย่างเยอะ อร่อย ไอติมข้าวเหนียวทุเรียน วันนี้มาคนเดียว ก็จะ ทุลักทุเลนิดนึงนะผม แต่ของแกอร่อยจริง ปักหมุดปัก จี พี เอส มาได้เลยครับผม ลูกค้าเยอะมากครับเห็นไหมด้านหลังอ่ะ
เออไม่ไหวแล้ว
ตักมาอย่างเงี้ย อร่อยอร่อยมาเลยมาอุดหนุน ร้านได้เลยครับผม ปักหมุดปัก จี พี เอส ได้เลย ตลาดมีนบุรีนะครับ ร้านจะอยู่หัวมุมเลยเห็นไหม คนเยอะมาก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวขอไปจัดการก่อนครับ